สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นครับผม มีท่าตลอด <laughs> วันนี้นะครับ ไร้สาระอย่างเดียวนะ ไม่มี QA ไม่มีอะไร รายการ Performance Clip วันนี้เราจะให้ดู Cold Steel Recon 1 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูแล้วก็คำนวณค่า KVI นะครับ KVI คืออะไรวะครูไปดูย้อนๆก่อน สักตอน 2 ตอนเดี๋ยวพอจะเข้าใจนะครับ เป็นดัชนีตัวหนึ่งซึ่งผมหามาเพื่อเทียบมูลค่าของมีดนั่นเอง ตอนนี้เพื่อนเราใน YouTube 1,422 หน่วยครับ ท่านเป็นหนึ่งหน่วยในนั้นหรือไม่ ถ้ายังไม่เป็นหนึ่งหน่วยในนั้น และชอบรายการผมกดติดตามนะครับ เป้าที่ 2 ที่เราจะลุยกันนะฮะ 1,500 เป้าแรกมันอะไรครู เป้าแรกเราซัดกันที่ 1,000 นะฮะ เป้าที่ 2 เราขอ 1,500 ครับ 1,500 คนผู้ติดตาม และเป้าถัดมาที่เตรียมพุ่งเข้าไปก็คือที่ 2,000 ครับผม จะไปถึงหรือเปล่า แล้วแต่พวกท่านนะฮะ สิ่งต่อมาครับ Line Official ถ้าอยากเข้ารับสื่อโฆษณาที่จะมีมาบ้างในบางวันนะฮะ ถ้าไม่ยุ่งมากตอนนี้มีสมาชิก 186 ท่านแล้วนะครับ เป้าเราอยู่ประมาณสัก 200-300 นะกำลังดีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกนะครับ และเพื่อนที่เยอะที่สุดเลยอยู่ใน Shopee ฮะ ไอ้เหี้ย Shopee 1,500 แล้วมั้ง คนเยอะเลยนะนะครับ ทีนี้เรื่องการสั่งซื้อสินค้านะ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้เลย สั่งซื้อที่ผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ถ้าเกิดต้องการให้ไปลงบนแพลตฟอร์ม Shopee ซึ่งคุณจะได้เหรียญหรือได้ส่วนลดอะไรมา ผมต้องบวกราคาขึ้นไปประมาณสัก 10% นะครับ เพราะว่าผมโดนค่าแพลตฟอร์ม ผมบอกงี้เลย แล้วซื้อสูงที่สุดซื้อที่ไหนอะซื้อที่ผมฮะติดต่อเข้ามาได้เลย Line Official ติดต่อมาทาง YouTube ก็ได้ Line ก็ได้ โทรหูมาก็ได้นะครับ หรือถ้าให้ดีนะ ถ้าเป็นไปได้มีทรงหน่อยนะเข้า Line ก็ได้ ถ้า Line ไม่เล่น อย่างน้อย YouTube เล่นหน่อยพี่ทักมาในนั้นก็ได้ครับ แล้วก็ในFacebook ก็ได้ tec40store ทักเข้ามาคุยในนั้นก็ได้ แล้วแต่อยากคุยในไหนสะดวกตรงไหน เอาตามนั้นเลยพี่ รู้ไหมทำไมต้องใช้ช่องทางพวกนี้ เพราะเวลาสั่งของมันต้องส่งรูปพี่ จริง ลูกค้าโทรมายกหู บางทีคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ผมขอไลน์ขออะไรเขาไม่มีเลยอ่ะงั้นพี่ไปดูรุ่นดูอะไรมันจะได้ตรงกัน เดี๋ยวของส่งไปไม่รู้สั่งตัวไหนตรงไม่ตรงรุ่นอะไรโมเดลนึกภาพออกไหมฮะ คุณลองนึกนะ คุณสั่งของกับผมโดยที่คุณไม่มีไลน์อ่ะ เฮ้ยมันยากมากเลยนะในการที่เราจะแคปรูปแล้วส่งไปหรืออะไรมันไม่มีรูปคุยกันน่ะ item number ยังคุยกันยากเลย item number มีที่ผม แต่ที่ลูกค้าก็ต้องหาดูในอินเทอร์เน็ต ถ้าลูกค้าดูได้ในอินเทอร์เน็ต ลูกค้าน่าจะมีวิธีในการทักมาหาผมได้นะ ฮะเนี่ย มันมีหลายรุ่นมากพี่ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่อยากขายนะ ผมกลัวเดี๋ยวมันไม่ตรง นี่คือปัญหาพ่อค้ากับลูกค้าเลยนะครับ หรือบางคนถ้าชัวร์ๆก็ยกหูหาผมเลย รุ่นไหนอะไรสีอะไรเขาพอจะเราพอจะรู้ โอเคพี่รุ่นนี้หน้าตาประมาณนี้นะ สีประมาณนี้นะอ้าวโอเคไม่มีปัญหาโอเคอันนี้จบข่าวนะครับ แต่ถ้าบางทีมาแบบยังปั้นรุ่นกันไม่ถูกเลยอ่ะไม่รู้จะขายให้ยังไงนะ <laughs> เราต้องช่วยกันนะครับอ่ะ วันนี้เรามากันในของ Cold Steel นะครับ Cold Steel มันเป็นมีดแบรนด์อเมริกา แปลกใจไหมมีดแบรนด์อเมริกาทำไมไม่ทำอเมริกาวะ มันมีโรงงานหลายประเภทครับโรงงานบางโรงงานแม่งกระโดด ไปทำจีนกระโดดไปทำไต้หวันกระโดดไปเรื่อยแต่ไม่ทำประเทศตัวเอง งงไหมกระโดดไปญี่ปุ่น มันเป็นประเภทว่านักธุรกิจ ถือกระเป๋าอะ ไปเลยไปถึงก็เอาโรงงานนี้มีโน้ตฮาวนี่สั่งผลิตเอาโรงงานนี้สั่งผลิตเอาของมาส่งที่นี่ตรวจเช็คคุณภาพส่งออก มีโรงงานประเภทแบบนี้ก็มี เป็นเหมือนเรามีโน้ตฮาวอ่ะมันเป็นภาคธุรกิจหนึ่งเลยนะครับที่ เป็นอีกวิชาหนึ่งเลยนะที่สามารถทำได้ โอเคไหมฮะ แต่ถ้าไอการที่คุณไม่มีโรงงานก็อาจจะสุ่มเสี่ยงกับจะเจอสินค้าที่มันอาจจะก๊อปปี้แบบของคุณมาจากในโรงงานนั่นแหละก็ได้นะมันมีโอกาสถูกไหมแล้ว Cold Steel ที่ของก๊อปแม่งเยอะด้วย ผมขายแต่ของแท้อย่างเดียวนะไม่มีสำเนาไม่มี OEM แล้วก็จะไม่มีทางขายผมบอกเลยไม่อ้าวทำไมอ่ะ ผมขายของแท้ผมไม่อยากละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็มันไม่ใช่ของแท้พี่มันขายยังไงอ่ะ ของก๊อปครับอ้าวแล้วอันนี้ไม่ก๊อปทั้งร้านเลยเหรออ้าว ไม่เอาอ่ะ โอ้พี่โกงราคาปะเนี่ยมีดมันแพงจังวะ ก็ไปดูราคา MSRP ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับราคาก็ประมาณนั้นนะผมแปลงมาบวกค่าเงินบาทค่าข้ามน้ำข้ามทะเลภาษีกำไรนิดหน่อย ซื้อเล่นได้ก็โอเคแต่ถ้าอุ้ยมันแพงเกินไปพี่เก็งกำไรเกินไปไปดูราคาในเว็บไซต์แล้วลอง convert ดูนะครับ มันต่างกันจริงนะของก๊อปแม่งหลักร้อยอ่ะของแท้แม่งครึ่งหมื่นอ่ะ กล่องมันอย่างนี้เลยเพื่อนแนะนำมานะครับ อ่ะมาต่อโรงงานแบบนั้นก็มีนะครับโรงงานที่ถือกระเป๋ามีโน้ตฮาวอย่างเดียวแล้วก็ไปสร้างตรงนี้ตรงนั้นมาแล้วก็เขามีโรงงานผลิตใช่ไหมแล้วก็ใส่เลยโรงนี้อุตสาหกรรมมีดแล้วก็ใส่เข้าไปหลังๆก็มีทำไต้หวันทำจีนแล้วก็ยังมีญี่ปุ่นในบางโมเดลนะฮะ อเมริกาไม่มีเลยแบรนด์อเมริกานะ <laughs> ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการผลิตนะครับหรือประเภทโรงงาน Best Made Everything in USA เอาว่าไป โรงงาน KI ที่ผลิตมีด I Zero Tolerance เอาว่าไป ทำที่อเมริกา ว่าไป Spyderco บางรุ่นผลิต USA Colorado ว่าไปอีกแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่สูตรไทยสูตรท่านขอให้มันเป็นของแท้เท่านั้นเพราะว่า ของพวกฝรั่งต่างชาติอ่ะเขาหลุดคำว่า made in USA ไปละเขาไปแบบ เทคโนโลยีอะไรก็ได้ขอให้มันได้แบบนี้จะผลิตที่ไหนเขาไม่สนใจหรอกไปทำอิหร่านก็ได้เหี้ยเขาก็เอา สินค้าอิหร่าน <laughs> มีดอิหร่าน มีดอิรักอะไรเงี้ยเอามันแปลกดีกูชอบ คนไทยเนี่ยจะไม่ชอบ China แต่ตอนนี้เริ่มปรับตัวเข้ากับมันได้แล้วคุณลองย้อนไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วตอนผมขายของแรกๆเขาไม่เอาเลยนะ ของ China เขาตีว่าของไม่ดีอ่ะ ไต้หวันมันก็จีนนี่หว่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละการเวลาอะไรมันก็เปลี่ยนไปละ เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยนจริงนะมึงเพลงตามเพลงเลยจริงวันเวลามันเปลี่ยนใจมึงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับไม่แปลกนะแต่งงานแต่เด็กทำไมถึงหย่ากัน เรื่องมีดแล้วกู <laughs> อ่ะ Recon One นะครับ ตัวของ Cold Steel เนี่ยเขามีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไปเด่นดังในเรื่องของมีดอเมริกันทันโตผมกำลังมองหาอยู่ ไม่ได้หยิบมามันเป็นมีดแบบตัดฉากเคยเห็นเนาะอเมริกันทันโตเขาแปลงมาจาก Japanese tanto แต่แปลงให้เป็นของอเมริกันแล้วเขาก็ขายในช่วงปีแรกๆเลยปี 1980 โรงงานก่อตั้งมา 42 ปีแล้ว ดังแล้วเขาทำไอ shape มีดที่ผมว่าเนี่ยเขาทำเป็นอเมริกันทันโตแม่งขายดีแล้วแม่งเป็นตัวทำให้ Cold Steel ที่แม่งดีดขึ้นมาเลยอ่ะไอ Cold Steel ที่มันมาจากโรงงานของคามิลุสมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้โยกย้ายกันไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนคู่แข่งสุดท้ายก็มา merge กันทำธุรกิจกันไปนะครับ แล้วก็เขาจะดังเรื่องคาร์บอนวี แต่ก่อนตอนที่เขาคิดสูตรเหล็กอะเมื่อย้อนไปเมื่อ 40 กว่าปีอะนั่นแหละนะแล้ว Cold Steel ก็เลือกใช้วัสดุหลายๆอย่างนะครับ ใช้ AUS 8A แต่ก่อนเนี่ย AUS 8A นะดังมากเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้ CPM S 35VN แต่โมเดลแบบนี้เปลี่ยน shape หน่อยให้มันโค้งเว้าหน่อยแต่โมเดลนี้เรียกอย่างนี้ Recon 1แต่เป็น Recon 1ของยุคปี 2022 นี้แต่ก่อนนะเขามีการใช้เหล็ก SK5 ก็มีปัจจุบันก็มีนะครับใช้ SK5 AUS 8A AUS 10A VG1 Sunmai VG1 Core Sunmai German Steel 4116 D2 เขาใช้เหล็กมาหลายตัวมากครับ O1 CTS XHP อ่ะรุ่นก่อนหน้านี้มันก็จะมี CS XHP แล้วก็ตระกูล CPM S 35VN CPM 3V เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาก็ใช้เทคนิคในการล็อก strength เนี่ยเขาก็ตั้งชื่อมันว่า Triad Lock ซึ่งล็อกของ Cold Steel นี่ผมถ้าถามว่าครู มีดสักเล่มที่จะไว้ใจเรื่องล็อกนะเอาเรื่องล็อกไอ้เนี่ย แม่งแกร่งสุดละ เพราะมันหนาและอึดถึกทนแล้วเขา test ให้ดูได้นะครับเขาเรื่องชื่อมากเลยเรื่องการ test เนี่ย test ความแข็งแรงของวัสดุความแข็งแรงของบานพับตรงเนี้ย บานพับไม่มีวันแตกนะฮะ จากการ test หลายๆครั้งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าแตกก็คือประกับแตกปิ้นออกข้างแต่ไอตัวค้ำเนี่ยไม่พังไอประกับตัวนี้มันบึ้มออกข้างๆก่อนคือถ้าให้ดีอยากให้มันแตกต้องมีแรงมาบีบตรงนี้เพิ่มอ่ะเพื่อให้ตรงนี้มันแตกจริงๆอ่ะแต่สุดท้ายมันก็บึ้มออกข้างหมดนะฮะไปดูการ test ของต่างประเทศมีเยอะแยะนะฮะครูไม่ลอง test ดูบ้างเหรออ้าวเขามีผลการทดลองอยู่แล้วเราจะไป test ซ้ำทำไมเราก็แค่ เป็น literature review มาแล้วเราหาการทดลองใหม่ๆที่ไม่เหมือนเขาดีกว่าไหม ครูผมสังเกตมานานแล้วผมรู้ละครูถ่ายรายการตอนเย็นใช่ไหมเนี่ย เฉียบรู้ได้ไงวะลูกค้ารู้ได้ไงวะ นั่นไงธงชักลง <laughs> แป๊บนึงนะ สังเกตกันเนาะ แล้วก็ทักมาอำกูเรื่อยเลย <laughs> สนุกสนานนะสังคม <laughs> เนี่ยเขาทักมาอย่างเงี้ย ผมก็เลยเนี่ย ถ่ายตอนเย็นผมรู้ได้ไงวะอยู่แถวนี้ปะวะ เปล่ากูเห็นธงชักลง <laughs> นึกว่าเย็นแล้วอ่ะ นี่ รุ่นนี้นะครับตัวประกับเป็น G10 นะแล้วก็ใบมีด CPM S35VN ผมถามถ้าถามผมนะ พี่ ผมไม่ได้อยากได้สแตนเลสธรรมดาผมไม่ได้อยากได้ 420 HC ผมอยากได้นี่มันดีกว่านั้นสักจึงนึงได้ไหมพี่ ผมจะแนะนำอยู่2เบอร์ให้คุณเลือกนะครับ VG10 คุณคงจะต้องมองหา Endura 4 ตระกูลกล่องแดงเนี่ยคุยกับ Spyderco แล้วกันแต่ครับไม่อยากคุยกับแมงมุมเว้ยผมไม่ชอบแมงมุมพี่ผมชอบฟ้าขาวดำ Black Argentina Argentina ฟ้าขาวใช่ไหมนี่ฟ้าขาวดำ ผมชอบสายเหล็กเย็นผมชอบสายเหล็กเย็นผมก็คงจะแนะนำ CPM S35VN เนี่ยแหละครับ เล่มนี้เล่มเดียวจบเลยถ้าคุณไม่ได้อยากซื้ออะไรเพิ่มนะถ้าคุณต้องการแค่คุณสมบัติของใบมีดที่เขาคัดสรรมาให้มนุษย์อีกระดับหนึ่ง นี่เห็นไง อีกระดับหนึ่ง elegant elegant steel the good knife for your life Quantum Television <laughs> เนี่ย เหล็กที่มันออกแบบมาให้มนุษย์ใช้งานแล้วทดสอบกับมนุษย์มาทั่วโลกแล้วว่ามันโอเคละในราคาที่แพงขึ้นมากว่าเหล็กธรรมดาหน่อยแต่ทำไมวะเราเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตเราอยากจะได้อาวุธดีๆอาวุธศักดิ์สิทธิ์สักอันหนึ่งนะครับขอโทษนะอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ถ้าฝนตกป้างป้างป้างอยู่กลางดงกลางป่านะถือนี่ออกไปนะฟ้าจะผ่ามึงได้นะ <laughs> มึงจะเป็นมนุษย์ฟ้าผ่าเลยนะ โอเคไหมฮะเพราะมันยังเป็นโลหะอยู่นะฮะอย่าไปทำอย่างนี้นะฮะกลางทุ่งนะตายกันมาเยอะนะ ตายทั้งทีขอกำมีด Cold Steel วะเปี้ยง เรียบร้อย อย่าไปเล่นระวัง เหล็กก็คือเหล็กนะครับอ่ะเนี่ยนี่คือคุณสมบัติของมันว่า จะซื้อไปทำไมวะ ถ้าชอบมีดเล่มหนึ่งเท่ๆแล้ววัสดุแม่งถือว่าดีมากแล้วมนุษย์เราเอาและในราคาที่มันไม่ได้เบอร์ใบที่มันเบอร์ใบคือ แม่งไปอัดกันแบบแพงพิเศษแล้วอะไปแบบเหล็กประหลาดผลิตน้อย เก็งกำไรเหล็กแปลกๆอันนั้นจะแพงเวอร์วังอันนี้แพงแบบธรรมดา เบนซ์อันนี้เบนซ์เว้ยขับเบนซ์เว้ย ขับเบนซ์กับ BM เว้ยแต่ไอ้แปลกๆนั่นนะโรลส์รอยว่าไปไอ้อย่างอื่น ลัมเบอร์กินี่ว่าไปไม่เอาพอช อันนี้เบนซ์ หรูพอไหมอ่ะ พอแล้วมั้ง <laughs> พอไหม อ่ะ แนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังนิ้วไม่ค่อยดีหรือเป็นคนที่ พูดตรงๆนะผู้หญิงอะไรเงี้ยบางทีมือไม้เขาจะอาจจะไม่ค่อยมีแรงบางทีการจะกดตัวนี้ให้มันพับมันเป็นเรื่องยากมันต้องใช้แรงนิดนึงนะฮะต้องกดให้สุดนะครับมันถึงจะพับได้ ถ้ากดไม่สุดล็อกไม่ง้างพับกลับไม่ได้นะฮะ โอเคไหมครับ แล้วมีอาการล็อกติดด้วยนะจากประสบการณ์ที่ขายมาล็อกติดคืออะไร คือลูกค้าไม่ได้พับมีดแต่เปิดไว้อย่างนี้เป็นเวลานานอ่ะแล้วจะกดล็อกไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดมีอะไรบางอย่างเข้าไปคั่นหรือมันเกิดการแห้งไม่มีสารหล่อลื่นตรงนี้มันติดคือล็อกมันติดคือล็อกบีบ ไม่สามารถง้างมันออกมาได้เคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาจากเพชรบุรีมั้งฮะนั่งรถจากเพชรบุรีมาหาผมเลยบอกพี่มันพับไม่ได้ ผมก็บีบเฮ้ยเชี่ยพับไม่ได้จริงเว้ยผมก็พับไม่ได้เอาโซแดกฉีกฟืดฟืดนะครับเคาะหน่อย ปล็อกพับได้เลยโอเคไหมบางทีมันติดมันไม่ได้มีอะไรหรอกเราเปิดไว้ใช้เป็นเวลานานอ่ะหรือบางทีมันมีน้ำมีอะไรเข้าไปมีคราบสนิมมันหลุดดูดทำให้เหล็กมันติดกันอ่ะ นั่นแหละมันก็มีโอกาสได้แต่ถ้าพี่แรงไม่มีจริงๆโหแม่งยังไงก็พับไม่ได้เอาน้ำฉีดแล้วหาประแจมันหนีบตรงนี้ครับเพิ่มแรงเข้าไปให้ประแจมันหนีบตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยให้มันง้างเปิดออกมาได้ สุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวเลขของ KVI ของ Cold Steel ตัวนี้ Cold Steel ตัวนี้ราคา US ดอลลาร์คือ 176.99 US ดอลลาร์นะครับแปลงมาเป็นเงินไทยก็คือ 5,840.67 บาทคิดที่บาทที่ 33 เราจะหาค่า KVI กันแล้วนะน้ำหนักของมีดตัวนี้นะครับขึ้นชั่งแบบนี้เลยนะครับ160 กรัม ผม convert เทียบมาเป็นหน่วย 1 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ค่า KVI มีค่าเท่ากับ 36,504.19 บาทต่อกิโลครับถ้ามีดเล่มนี้หนัก 1 กิโลกรัม ราคามันจะอยู่ที่ 36,504.19 บาท ว้าวพระเจ้าโลละ 36,000 คุณก็เอาไปเทียบดูได้เลยอย่างที่ผมบอกนะ ไม่ต้องดูหน่วยข้างหลัง ค่า KVI 36,500 กลมๆคิดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องดูหน่วยข้างหลัง เทียบกับอะไรอะพี่ อาจจะเทียบกับแบรนด์อื่นที่สมมุติว่า KVI มันเท่ากันอย่างนี้สมมติเทียบแบบนี้ เฮ้ย ออกมา KVI เข้าไอแมงมุม Endura ตัวนี้เลย เอาละสิ แล้วเราจะดูอะไรเราได้เลยบ้างอะถ้ามองเรื่องเหล็ก ไอ้นี่ S35VN นะ ไอเนี้ย VG10 เฮ้ย อันนี้ดูดีกว่านี่หว่า อ้าวเราได้ด้าม G10 ติดมาด้วย ในขณะที่ไอ้นี่ด้าม FRN นะ ในตัวของ Endura 4 นะ อ้าว แล้ว KVI เท่ากัน รู้สึกตัวนี้จะมีมูลค่ามากกว่าแต่ตัวนี้ Made in Japan นะ คุณก็ลองถัวเฉลี่ยเอา อันนี้ Made in ไต้หวัน ไต้หวันแล้วไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ต้องมาทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ พวกนี้มันเป็นโรงงานโลกผลิตด้วยแบบนะครับ ส่วนประเทศที่เขาตีเนี่ย ก็เป็นลักษณะของการโฆษณาของเขาว่าสินค้าผลิตมาจากโรงงานที่ประเทศนี้นะประเทศนู้นนะประเทศไทยแลนด์นะ ประเทศจีนนะ เวียดนามนะ ในสายตาของต่างประเทศประเทศไม่เกี่ยว ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในมุมมองของคนไทยบางคนก็ยังเป็นอยู่ บางคนก็อยากได้มีดญี่ปุ่นแหละ เพราะว่าจากตำนานมาฉันเจอซามูไรมา หรือจากทหารอเมริกันไม่ญี่ปุ่นก็อเมริกาวะแล้วไต้หวันนี่โผล่มายังไงอะผลิตภัณฑ์ไต้หวันโรงงานโลกเหมือนกันนะคุณเทคโนโลยีสูงเหมือนกันนะ มันก็ล้อถ่ายกันมาเนี่ย มันก็แค่มีดสุดท้ายอะแล้วแต่ว่าคุณจะชอบอะไร แต่ถ้าคุณแบบมันไม่ได้จริงๆพี่มันไต้หวันไม่ลงมันปงไม่ได้อะพี่ก็อย่าไปเอาสิ เราอย่าไปทำใจชอบมัน ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคละ เราเอานี่ พออันนี้เราไม่เอาละเราพอละเวลาในชีวิตเราเหลือไม่เยอะหรอกเราเลือกสิ่งที่เราอยากจะเลือกเราอยากพยายามไปเลือกอะไรที่เราพร้อมจะตัดมันออกเลย มันเปลือกแล้วเรามาทำความเข้าใจกับพวกนี้ให้ลึกซึ้งเฮ้ยจะญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นเลยจะอเมริกาก็อเมริกาทำความเข้าใจให้มันให้ลึกซึ้งหาเวลากับมันให้เพียงพอนะครับแล้วก็ อะไรที่มันอาจจะเฮ้ยมันไม่อยู่ในเกมยังไงกูก็ไม่เอาหรอกกูรู้สึกว่ามันติดขัดอยู่ในใจยังไงมันไปไม่สุดอ่ะเหมือนซื้อมีดแลนด์แล้วก็ มันนอนไม่หลับอ่ะมันก็ต้องกลับมาซื้อ Spyderco Tenacious อ่ะเหมือนที่เพื่อนๆเคยคอมเมนต์กันมามันจริง เฮ้ยมันคืออะไรวะแมงมุมราคาเราพอซื้อได้นะตัว China แต่มีดแลนด์มันก็พอใช้ดีนี่หว่ามันนอนไม่หลับมันต้องแมงมุมสักตัวใช่ไหมแต่ถ้าพี่ ผมสายอาร์เจนตินาสายดำฟ้าขาวดำผมเอาอันนี้แหละผมดูแล้วแม่งคุ้มค่ากว่าด้วยดู KVI จบอีกอาทิตย์จะได้ของเล่นเลยสวัสดีครับ